ไปไปไป อยากมาอยู่บ้านเนาะ อยากมาอยู่บ้านเนาะ
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ เปิดคลิปมาวันนี้ก็จะเศร้าๆหน่อยนะทุกคน งานนี้มีน้ำหูน้ำตากันแน่นอน เปิดคลิปมาวันนี้ก็เห็นข้าวของเต็มห้องไปหมดไม่ใช่อะไรนะทุกคน เบลก็จะกลับอิหร่านนั่นเอง เบลก็เตรียมของไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ แล้วตอนเช้ามาก็ไปหาซื้อสตอมาให้แม่เรียบร้อยนะจ๊ะ แม่ก็จะแกะแล้วก็แพ็คส่งลูกค้าให้ทันเวลาเนาะ เมื่อเช้าเบลก็ไปส่งปลาร้ามาเรียบร้อยเก็บของไว้ตั้งแต่เมื่อคืน เที่ยงมาก็เป็นเวลาที่เราที่จะออกรถนะ เพราะว่ารถบัสที่เรานั่งไปเนี่ยเขาจะออกตอนประมาณเที่ยงครึ่ง นั่นแหละเบลก็เลยจะไปตอนประมาณเที่ยงครึ่ง เพราะว่าจากตัวคิวรถกลับบ้านก็ไม่ไกลนะทุกคน ก่อนที่จะออกจากบ้านใดๆอื่นใดเราก็ต้องขอพรกับพระในบ้านก่อนนะทุกคน ทุกครั้งที่เบลออกจากบ้านหรือจากแม่ แม่ก็จะผูกแขนให้เบลเสมอ แล้วเราก็จะกอดกันแบบนี้เสมอ สำหรับเบลกับแม่นะทุกคนไม่เคยได้อยู่ด้วยกันนาน ไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้เป็นเพราะดวงของเราหรือเปล่า อันนี้เบลก็ไม่รู้ แต่ว่าพยายามที่จะอยู่กับแม่แบบไหน พยายามที่จะอยากอยู่ด้วยกันแค่ไหน สุดท้ายเราก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่ดี ตั้งแต่เล็กจนโตแล้ว แต่ก็ไม่ได้ถือโทษโกรธอะไร ไม่ได้ถือโทษโกรธฟ้าดินเทวดาลิขิตอะไรก็แล้ว แต่มันอาจจะเป็น ช่วงเวลาหนึ่งของเราก็ได้ สักวันหนึ่งเราอาจจะได้มาอยู่ด้วยกันอีกครั้งก็ได้นะทุกคน เบลมีความสุขมากในการใช้ชีวิตอยู่กับแม่ ได้ทำกับข้าวให้แม่ แล้วก็ได้ บริการหรือว่าได้ take care แม่ทุกสิ่งอย่าง อยากให้แม่มีความสุขในทุกๆวัน สิ่งที่เบลทำให้แม่ได้อาจจะไม่มากมาย แต่ว่าเราก็ค่อยๆไต่มันไปตามระดับเนาะทุกคนเนาะ หวังว่าสักวันหนึ่งเราก็จะมีในสิ่งที่เราหวังในสิ่งที่เราอยากได้ ขอแค่เราขยันและทำไปด้วยกัน ทำไปพร้อมๆกัน จับมือกันทำมันจะไปได้สำเร็จแน่นอน เบลคิดแบบนี้เสมอนะทุกคน เบลอะอยากให้แม่อยู่อย่างมีความสุข ถ้าเบลไม่อยู่นะทุกคนน้องก็จะแวะมาบ่อยๆ แล้วก็พ่อก็จะมาอยู่เป็นเพื่อนแม่ ถ้าเบลไม่อยู่ก็คือพ่อก็จะย้ายมาอยู่กับแม่เลย แล้วก็เวลาไปทำงานแกก็จะไปทำงาน แล้วก็กลับมาก็มานอนที่บ้านที่นี่แหละนะทุกคนก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่เราได้อยู่ใหม่แล้วเงียบสงบมาก บ้านหลังนี้ไม่มียุงเบลชอบมากทุกคน มีแต่ว่าไม่เยอะ แต่ว่ามันก็ไม่กัดลูกเราขาลายแน่นอนนะเห็นไหมน้องอดินกับอนาก็คือไม่มีเรื่องยุงให้กวนใจเลย ก็มีกัดนิดๆหน่อยๆบ้าง แต่ว่าก็ไม่เยอะมาก ถึงเวลาเราแพ็คกระเป๋าเรียบร้อยก็โบกมือลาบ๊ายบายแม่นะทุกคน คือน้องชายก็เปิดเพลงกล่อมแบบว่าโอ้โห น้ำตาเบลคอเบ้าเลยนะทุกคน จากเบลไม่เคยแบบว่าเบลอะเวลากอดแม่หรือมือเรื่องซึ้งอะไรอาจจะไม่ค่อยร้องไห้นะ แต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องไร้สาระหรือว่างอนผัวโกรธผัวนี่โอ้ยน้ำตาว่ามาเป็นทงหน้าจ้ะ น้ำตานี่ว่ายิ่งอ่างจากุชี่ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องซึ้งอะไรอย่างเงี้ยต้องมีเพลงบิ้วอารมณ์นะคะ ถึงจะร้องไห้ได้ <laughs> แต่ก็นะ มีพบก็ต้องมีจากอย่างที่ว่าแหละทุกคนเราก็ยังไม่อยากที่จะห่างแม่ แต่ว่าทำไงได้อะเนาะคนเรามันก็ต้องมีภาระเป็นของตัวเอง สักวันหนึ่งวันหนึ่งเราอาจจะได้มาอยู่ด้วยกันจริงๆก็ได้ เบลเองอะพยายามที่จะอยู่กับแม่มามากมาย แต่ว่ายังไงก็อยู่ไม่ได้อยู่ดีทุกคนตั้งแต่เล็กจนโตแม่ก็พยายามที่จะกลับมาหาเบลอยากเอาเบลไปอยู่ด้วย แต่มันก็มีเรื่องให้เราคาดกันตลอดเลย เบลก็มาให้น้องชายมาส่งนะทุกคนที่คิวรถ แต่ว่านางบอกว่านางจะกลับเลยไหมหรือจะให้รอ เบลให้น้องรอจนว่ารถกว่าจะมาเนาะเราก็จะนั่งรอคนเดียวมันก็จะยังไงหนู น้องก็รอนะทุกคนวันนี้น้องก็คือไม่ได้ไปทำงานเลย ก็มานั่งรอรถเบลนั่งรอรถอยู่ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะเขาบอกให้เรามาตั้งแต่ เที่ยงครึ่งแต่รถมาประมาณบ่ายสองจ้าเราก็นั่งรอบนไปสุดท้ายเราก็ได้ขึ้นรถอยู่ดี ก็ได้ซื้อขนมให้ลูกคนละห่อทุกคนข้าวเครื่องเที่ยงก็ยังไม่ได้กินเลย ก็ขึ้นรถแล้วน้ำก็ยังลืมซื้อแต่ก็โชคดีที่ว่าขึ้นมาแล้วเด็กๆเขาก็เล่นได้สักแป๊บนึงกินขนมได้นิดนึงแล้วก็นอนหลับปุ๋ยไปแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะนอนหัวซบกันแบบนี้เลย ถ้าบนเครื่องบินนะ เวลาไปต่อเครื่องบินนะ ถ้าอันนี้กับอันนานอนหลับแบบนี้จนถึงยาวถึง iran นะ โอ้ยเบลจะสาธุมากๆเลยค่ะทุกคน แต่ว่าก็ไม่ค่อยยุ่งยากหรอก เพราะว่าอดินกับวนาเขาก็ไปไหนมาไหนกับเบลก็คือชินไปแล้ว ถึงเวลาก็นอนตื่นขึ้นมาก็กินไม่ค่อยงี่เง่าอะไรมากมาย เห็นลูกหลับนะทุกคนเบลก็ไม่ได้นอนไปด้วยเนาะเบลอ่ะก็คือนอนนิดเดียวใช่ไหมเบลก็เผลอหลับไปพักใหญ่เลยถึงรู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีอ๋อเราถึงกระบี่แล้วตอนแรกรู้สึกตัวขึ้นมาถึงกระบี่โอ้ถึงกระบี่แล้วเบลก็เลยหลับต่อ พอรู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีเอ้าถึงพังงาแล้ว พอถึงพังงาปุ๊บผ่านแม่น้ำปั๊บผ่านแม่น้ำปุ๊บมาถึงภูเก็ตเลยทุกคนปุ๊บปั๊บไวรวดเร็วทันใจว่ามันจะไปเดอแมนจ้า คนขับรถก็ยื้อจืดเอาจืดเอาแล้วมันก็แป๊บเดียวถึงภูเก็ตแล้วจ้าทุกคนจ้าภูเก็ตอันเป็นที่รักไปไหนก็มาแต่ภูเก็ตลูกภูเก็ตจริงๆเป็นลูกใต้จริงๆทุกคนเป็นลูกใต้จริงๆเลยก็คืออยู่ภูเก็ตมาเป็นทำงานจนได้ผัวมาทีไรก็มาลงภูเก็ตมาทีไรก็แบบนึกถึงแต่ภูเก็ตนะเพราะว่าเราเคยอยู่ที่นี่ไงทุกคนเราไปไหนมาไหนเรารู้จักทางหมดแล้วว่าไปอู้ปาขี้ค่ะเขาเรียกงี้เลย <laughs> เราก็จะไปที่โรงแรมกันนะทุกคนรถติดมากกว่าจะถึงโรงแรมก็คือสะบักสะบอมกันมากเบลขอตัดภาพมาที่โรงแรมเลยเพราะว่าตอนที่เราขนของขึ้นรถแท็กซี่นะก็คืออุ้ยทุรักทุเรมากก็ยังดีที่ว่า พี่แท็กซี่น่ะเขามานั่งรอเราที่หน้าคิวรถเลยเขาถามว่าแท็กซี่ไหมแท็กซี่ไหมเบลก็ตอบไปว่าเอาเท่าไหร่เบลบอกงี้ไปโรงแรมตรงนี้ตรงนี้เขาก็เลยบอกว่า200ทุกคนจากตรงนั้นไปถึงตรงนี้200เบลก็เลยว่าของเยอะนะไหวไหมเขาก็เลยว่าขอดูของก่อนพอเห็นเขาเห็นของเบลเท่านั้นแหละทุกคนเขาก็เลยว่า เพิ่มเงินให้หน่อยได้ไหม100เดี๋ยวจะขนของไปช่วยแล้วก็ไปส่งถึงหน้าโรงแรมเลยเบลก็เลยว่าโอเคได้เพราะว่าของเราก็เยอะมากจริงๆถ้าไม่มีคนช่วยก็คือโอ้ยไม่รู้จะเอากลับยังไงล่ะทุกคนแต่ก็ดีนะเขาก็มาส่งถึงหน้าโรงแรมจริงๆแล้วก็เบลก็ขนของมาช่วยเบลด้วยแล้วก็วางไว้ที่หน้าโรงแรมก็คือเบลอะ เช็คอินเข้าในโรงแรมใช่ไหมเบลฝากของไว้ที่หน้าในล็อบบี้แต่ว่าเบลเอาแค่เสื้อผ้าขึ้นมาแล้วก็พวกของใช้จำเป็นเนาะเอาขึ้นมาบนห้องเบลก็จองห้องไว้คืนหนึ่งนะทุกคนแล้วก็ตอนประมาณ 5:30 เบลก็จะเดินทางจากโรงแรมเนี่ยไปที่สนามบินเพื่อไปเช็คอินที่สนามบินไปที่ประเทศโอมานเบลก็ไปที่โอมานไปต่อเครื่องที่โอมานแล้วก็ไปที่อิหร่านนะทุกคนคราวนี้เบลไม่ได้บินตรงเหมือน flight มาที่แรกเพราะว่ารู้สึกว่าบินตรงเด็กๆเหนื่อยแล้วก็อันนาก็คือไม่ได้นอนแล้วก็แบบร้องไห้ทั้งคืนแบบยุกยิกยุกยิกเหยียดไปเหยียดมามันเหมือนไม่ได้เนี่ยแล้วเขาเลือกที่นั่งให้เราก็คือแคบมากแล้วมันไม่กว้างเลยเบลว่าของซาลามแอร์น่ะ มันค่อนข้างที่จะโอเคนะเราสามารถเลือกที่นั่งได้เองเพราะว่าเบลจองตั๋วเองใช่ไหมทุกคนเบลก็จะเลือกที่นั่งแบบสุดท้ายเลยถึงจะมันจะมีเสียงคนเข้าห้องน้ำก็ไม่เป็นไรลูกเราไม่ไปกวนคนอื่นก็แล้วกันแล้วมันก็ดีกว่าด้วยมันจะมี3ที่นั่งอย่างเงี้ยถ้าข้างหลังสุดอ่ะมันไม่มีใครมานั่งอยู่แล้วแหละเราก็จะได้ที่นั่งกว้างแล้วก็ให้ลูกเราได้นอนสบายเราคิดแบบนี้ทุกคนแบบนี้ work กว่าแต่ถ้าเป็นอีกสายการบินที่มันบินตรงอ่ะ เราเลือกไม่ได้เราก็เลยไม่อยากนั่งแล้วเราก็ว่าอันนี้แหละราคาก็ดีแล้วก็เราเลือกที่นั่งได้เองด้วยก็คือเลิศเลอ perfect มากเราก็เลยเลือกค่ะเราก็จะไปที่โอมานแล้วค่อยต่อเครื่องไปที่ เตหะราน อิหร่านนะทุกคนเราเบลก็จะถึงประเทศอิหร่านตอนประมาณ 4:30 กว่าจะลงเครื่องกว่าจะเช็ค ตรวจพาสปอร์ตตรวจด่านคนเข้าเมืองเข้ามาก็เป็นเวลา 5 โมงก็นัดแนะกันกับพ่อบ้านเรียบร้อยเบลอะทำซิมประเทศอิหร่านหายทุกคนไม่รู้มันหายไปไหนนะเบลก็ว่าเบลแกะออกอย่างดีนะเบลแกะออกจากโทรศัพท์เครื่องของน้องอดินน่ะแล้วเบลก็ไม่ได้แบบว่า ใส่เข้าไปเลยไงเบลก็เอาใส่ไว้ในกระเป๋าแล้วมันก็หายมาทีไรหายทุกทีทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรพอกลับไปพ่อบ้านก็พาไปทำใหม่อยู่ดี ซิมก็คือใช้ซิมเดียวเบอร์เดียวตลอดชีวิตก็ได้นะทุกคน ก็ใช้ไปเลยไม่มีวันหมดอายุ ก็ใช้ชื่อเราไปเลย มันไม่เหมือนบ้านเราเติมเงินก็จะมีเติมวันใช่ไหมด้วย แต่ว่าที่ประเทศอิหร่านจะไม่มีแบบนั้น ก็คือซื้อแล้วก็คือเราก็เติมเงิน ถ้าเราไม่เติมเงินวันมันก็ไม่หมด ซิมมันก็ไม่ตัด ใช้ได้ยาวๆเลยมาถึงโรงแรมก็คือโอ้โห ทุกคนเหนื่อยสุดๆไปเลยขอเอนหลังสักหน่อยเถอะ เอนหลังสักแป๊บหนึ่งเราก็จะมาเดินทางมาหาอาหารแล้วทุกคนยังไม่ได้พาลูกกินข้าวเที่ยงเลย กินแค่ขนมห่อเดียวนั่นแหละ แต่ว่าตอนเช้าก็คือกินข้าวเช้าไปแล้ว แม่เบลก็ป้อนไข่ดาว ไข่เจียว กับซอสมะเขือเทศก็ให้กินกับข้าวให้น้องอนาไปแล้ว เบลกลับมาส่งของกลับมาจากส่งของก็พาน้องอดินกินข้าวแล้วกินข้าวไข่เจียวนั่นแหละก็พากันกินข้าวไข่เจียวไป ก็ตอนประมาณ10 โมงเนาะพอเที่ยงเราก็คือเดินทางต่อมาลืบปึ๊บปั๊บเราก็คือไม่ได้มีเวลาว่างกินข้าวเลย ก็เลยซื้อขนมให้ลูกกินแค่นั้นแหละ พอมาถึงภูเก็ตปุ๊บเบลก็รีบพาเด็กๆมาหากับข้าวกินเลย เบลไปเห็น ที่รามไลท์เขามีไก่ย่างขายนะทุกคนมันก็จะเป็นเหมือนตลาดเปิดท้ายนี่แหละเห็นร้านไก่ย่างอิสลามจ้าทุกคนเราก็เลยไปซื้อข้าวเหนียวมาด้วย3ห่อแล้วก็ไก่ไม้ละ10 บาทนั่นที่น้องอนาถือเห็นไหมทุกคนไม้ละ10 บาทจ้าทุกคนแต่ว่าไก่เขาอร่อยดีนะเป็นคนอิสลามขายจริงๆเบลก็เห็นคนอิสลามขายของก็ตรงดิ่งไปเลยจ้า กินกับข้าวเหนียวด้วยอนาก็คือหิวหนักมากทุกคนทุกทีนี่เบลป้อนข้าวส่ายหัวแล้วส่ายหัวอีกแม่เบลน่ะชอบพูดว่าน้องอนาส่ายหัวเหมือนปวกเลย <laughs> เบลก็หัวเราะจะตายอะไรวะส่ายหัวเหมือนปวกเบลก็เลยถามว่าทำไมต้องพูดว่าส่ายหัวเหมือนปวกก็แม่ก็บอกว่าลองไปดูดิปวกมันชอบส่ายหัว <laughs> แล้วน้องอนาก็คือแบบปวกเหมือนปวกเลยนะหัวเวลาเราให้กินข้าวก็ชอบส่ายหัวไม่เอาไม่เอาอะไรเงี้ยถ้าไม่หิวจริงๆน้องก็จะไม่กินเองถ้าหิวแบบหิวหนักก็คือจะหยิบกินหยิบกินเลยนะทุกคนไม่กลัวอดตายแน่นอนค่ะเบลเองก็หิวโซมากทุกคนกลัวไม่อิ่มซื้อทั้งมาม่าซื้อทั้งข้าวไข่เจียวแล้วก็ทาโกยากิไก่ย่างอะไรไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่าโดนัทกุ้งอะไรเนี่ยก็ซื้อมาให้ลูกแต่ว่าทาโกยากิก็คืออยากกินเพราะว่าไม่ได้กินมารอบนี้ก็คือเพิ่งได้กินนะทุกคนเราทำเองไม่เป็นเนาะเรื่องกินเรื่องใหญ่สำหรับเราเราก็บ้ามไปเลยจ้าหนึ่งคำหูดังปึ่งไหมคะ <laughs> แซ่บมีรสชีสรสปลาหมึกรสปลาแซลมอนอะไรไม่รู้กินเข้าไปไม่รู้รสอะไรไปรวมกันเป็นรวมมิตรไปแล้วจ้าอยู่ในท้องกินแล้วก็เข้าห้องน้ำจ้า ถ้าแม่ย่ามาเห็นนะทุกคนว้ายทำไมเบลกินเยอะขนาดนี้แกจะด่าเบลยับเลยแหละเบลว่านะแกไม่ค่อยให้เรากินเยอะนะกินแค่อย่างเดียวกินแค่พออิ่มจ้ะไม่ได้ค่ะเราต้องกินให้มันแบบดุดันดุเดือดค่ะเพราะว่าเราใช้พลังงานเยอะเนาะเด็กๆไม่ได้เจอทีวีมานานมากเลยนะทุกคนตั้งแต่เรากลับมาจากที่ภาคอีสานใช่ไหมเราไปที่โรงแรมน่ะทีวีมันก็ดูไม่ค่อยได้เนาะเราไปพักที่นั่น3วันก็ไม่ได้เจอทีวีเลย มาที่บ้านห้องเช่าบ้านใหม่ที่ว่าเราเช่าให้แม่ก็คือยังไม่มีทีวีเด็กๆก็ได้ดูแต่โทรศัพท์กับ iPad แล้วมาที่เนี่ยที่โรงแรมตรงนี้ก็คือได้มาดูทีวีแล้วทีวีมันมี YouTube ใช่ไหมพอมาถึงก็บอกให้เบลรีบเปิดให้เลยเปิด YouTube ให้เดี๋ยวนี้เบลก็เปิด YouTube ให้ลูกดูนะทุกคนแล้วก็ดู YouTube ไปกินข้าวไปเด็กๆก็คือ enjoy มากทุกคนวันนี้ก็คือกินข้าวเสร็จอาบน้ำนะทุกคนจัดกระเป๋าเล็กน้อยแล้วก็เตรียมพาสปอร์ตอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็จะเก็บของเพราะว่า 5:30 รถแท็กซี่จะมารับเราไปที่สนามบินใครสนใจสั่งปลาร้าสตอไตปลาอย่าลืมทักมานะจ๊ะส่งของวันที่3นี้จ้ะพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางไปที่ประเทศอิหร่านไว้ไปเจอกันที่ประเทศอิหร่านนะคะคลิปนี้เบลก็จะปล่อยให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะทุกคนดูไปก่อนเดี๋ยวไปถึงอิหร่านเบลจะมาอัปเดตชีวิตเบลให้ดูว่าถึงอิหร่านแล้วมันเป็นยังไงกันบ้างเนาะสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ